สวัสดีครับมื้อนี้พอก็สองเกลือครับมื้อนี้สิมาเก็บผักหวาน นี่ครับวิธีเก็บผักหวานครับ ใส่มีดตัดได้ด้วยยังบ่นี่มันยังออกยอดนี่นี่นี่ อันนี้จำนี่นะครับนี่มันยังสิโป่งอีกนี่ จากยอดนึงสิต่อไปสิโป่งมันเป็นหลายๆยอดสี่ยอดห้ายอดเป็นสิบยอดก็มีนี่ ถ้าตัดแบบนี้นี่ปุ๊บมันสิบ่ค่อยโป่งครับมันมีใบนี่นี่นี่
อ๋อต้องตัดให้จำจั่งไปเลือกเอาใหม่แม่นบ่
เออ แม่นตัดถิ่มได้นี่นี่
อันแก่ก็ต้องตัดแม่นบ่อ๋อ
ตัดนี่ นี่ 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 ปลูกหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้วแม่เราดูแลเราบ่กล้าตัดมันเลยต้นสูงสิเจ้าของก็ใจบ่ถึงนำ ธรรมดาเขาสิตัดนี่ยังเก็บง่ายบ่บ่ต้องใช้บันไดแม่นบ่ ปีหน้ายังสิตัดอีกเพราะว่าปีนี้ลองมึงก่อนนี่เลยได้ตัดมันมันเลยปลูกมันบ่นี่นี่นี่
ข้างบนหลายอยู่ครับข้างบนครับ
แม่น อืม ที่แรกมีสองสามยอดแฮงตัดมันแตกไปเลยบ่นี่พุ่น นี่ให้เก็บมันเทิงกันก้อนก็ได้นี่ นี่นี่บ่นี่ครับนี่ เขาต้องตัดให้จำไปเลยนี่นี่ เอามีดหนีบเอามันจังง่ายนี่นี่บ่นี่ นี่นะครับก็ตัดไปเรื่อยนี่ตัดให้จำเลยนี่นี่ให้เหลือประมาณเส้นเดียว เห็นบ่นี่มันใกล้ๆได้นี่นี่นั่น
โอ้เบิ่ง
ยามสิกินจะไปเรียกเอา งวดหน้าสิแตกหลายกว่านี้เด้ จากอันยอดนึงสิแตกเป็นเป็นเกือบสิบพุ่นเด้
อ๋อ
ถ้าเอาไว้ยาวมันสิบ่แตกนี่เห็นบ่อันนี้อันนี้ตัดกี้เอาไว้ยาวบ่แตกเลยนี่บ่นี่นี่สังเกตได้ง่ายนี่เออนี่ต้องหนีบทิ่ม
จั่งซี้บ่อ๋อต้องตัดต้องตัดถิ้มพร้อมแม่นบ่
แมนแมนนี่ นี่หนีไปเลย
อ๋อหนีบแล้วจั่งไปเลือกเอาแม่นบ่ถ้าบ่หนีบมันก็
อืม แมน
บ่แตกแม่นบ่
แมน
เขาเอิ้นผักหวานหยังเกาะนี่
หวานปลา
นี่ผักหวานป่าบ่
แมนเอาเม็ดมาปลูก
นี่เม็ดแม่นบ่
แมน
เอาเม็ดมาแต่ทางใดนี่
สั่งมาจากอุตรดิตถ์
อ๋อ
เขาเอาในส่งมาให้เขาขัดมาพร้อมจังมาขึ้นศาลา แต่ของกับมา มากล้าเอา
อ๋อกล้าเอา
ตะกี้ปลูกปลูกหลายเด้กี่
ตอน
เมื่อนี้กับสอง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 งานคือสองร้อยตารางว่าปลูกประมาณสี่ร้อยกว่าต้น
มันเหลือจักต้น
เหลืออยู่ประมาณต้นใหญ่นี่บ่ถึงประมาณสิบกว่าต้นต้นน้อยรวมกันประมาณห้าสิบนี่ละ
อ๋อ
ตะเกียนแม่เราดูแลเราใส่ปุ๋ยยูเรีย อย่าใส่ปุ๋ยยูเรียเด้อปุ๋ยอันนี้ผักหวานนี่แม่น
มันแห้งแม่นบ่
มานี่พ่อก็มาฉีดยาขายยาขายยาฆ่าวันนี้มันสิดูดกิน นี่เข้าไปมันสิตาย
พอเจอแล้งแหน่มันก็เลยโทรมไปเลยแม่นบ่
แมนแมน
มันหลายอย่าง
แมน ที่แรกกันปลูกต้นแค่ใส่มันงามบัดนี้ต้นแค่มันเป็นเพียลงเพิ่นเลยตัดทิ่มผักหวานก็ค่อยตายน้ำไปเรื่อย
อ๋อ เพราะว่าบ่มีพี่เลี้ยงแม่นบ่ผักหวานนี่ต้องมีพี่เลี้ยงแม่นบ่
แมน แมน ถ้าบ่มีพี่เลี้ยงเดี๋ยวเก็บผักหวานแล้วสิบอกสูตร
อ๋อ
เพราะว่าเบิ่งจากหลายช่องต่างๆมาของพอคำเลี้ยงเราบ่บอกมา
อ๋อ
สูตรบ่มีพี่เลี้ยงเขาก็มาแก้ไขไปเอานะมันบ่มีพี่เลี้ยง
ต้องมี ต้องศึกษาเนาะถ้าบ่ศึกษาก็บ่ได้
แม่นจะ จะกี้มันบ่มี YouTube เบิ่งจังซี่เด้ ก็มีแต่ แถวนี้ไม่ไผปลูกได้นะมีแต่ว่าปลูกบ่ได้เห็นบ่ปลูกหลายคนแล้วบ่ค่อยยั่ง บางคนก็ได้ต้นสองต้นแต่ว่าของเจ้าต้นใหญ่เด้ล่ะบางคนปลูก
อืม
น้ำกรดลำไยมีพี่เลี้ยงบ่ใหญ่เก็บเทื่อนึงได้เป็นคู่น้อยก็มี เป็นตาก็เจ้าว่า นี่แหละปีนี้เลยมาตัดลองเบิ้ง นี่นวดยากี่มันสิมีสองสามยอดเท่านี้นี่ นี่บ่นี่เบิ้งนี่นี่เบิ้งนี่สังเกตตรงหูนี่นี่ นี่ยอดนี่จากยอดเดียวกลายเป็นสาม
อ๋อ
ปันนี้ต่อไปก็จะกลายเป็นสิบหรือยี่สิบคนนี้
ต้นนี้ก็ใช้ได้ครับ สรุปตอนนี้เหลือจักต้นครับเนี่ย
ประมาณเกือบห้าสิบ
โอ้กะกะหลายอยู่เนาะ
แมนครับ
ที่สองงานห้าสิบต้นกะ หลายอยู่ครับ
จัก จักกี้นี่ปลูก แถวสองเมตรระยะห่างเมตรหนึ่งนะ มันสี่ร้อยตารางวา
อืม
มันก็เป็นสี่ร้อยต้น ไว้มันแม่นเนาะ สองร้อยตารางวาสี่ร้อยเมตรมันเป็นแปดร้อยเมตรเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ร้อยตารางวามันเป็นสี่ร้อยเมตร แม่น มันก็เลยได้สี่ร้อยต้น
เหลือห้าสิบ
ห้าสิบบัดนี้ปลูกไม้กับปลูกไปแล้วเจ็ดสิบ กระต่ายไปเดียวจักว่าหลายต้นดอกเอาแนวมุ่งมาเดี๋ยวถึงพาไปเบิ่ง
ตอนนี้ทั้งทั้งใหญ่ทั้งน้อยอยู่ประมาณร้อยแม่นบ่ร้อยเศษๆเนาะ
แมน แมน
ความเป็นจริงร้อยถ้ามันใหญ่เบิดมันก็เต็มพุ่นล่ะที่สองงานแม่นบ่
แมน เพราะฉะนั้นปลูกก็ไม่หลายอย่าง ให้มันเป็นพี่เลี้ยงมันนำ เดี๋ยวนี้มันมีหุ่มหมกมีมันเลยมันเลยยั่ง
อ๋อ
ว่าง่ายๆมันมาพี่เลี้ยง
อยู่ในนี่นี่ ปลูกทุกอย่างครับถ้าใหญ่เบิดบ่มีหม่องอยู่ครับนี่
แมน พะยุงไหหลำอยู่นี่ห้าสิบกว่าต้น ปลูกเพิ่มไปอีกเป็นหกสิบ
แล้วมีหยังอีก
มีบักมีบักฮุงยังก็บักฮุงยังก็ที่แขกยังก็แขกนวลนวลน้ำเนินบ่
อ๋อบ่ฮู้บ่ฮู้
ที่เขามาตามกินไหม
ฮู้แต่ว่าแขก
นี่นี่นี่
โอ้
ถ้าตะเก็บยาวเป็นสีมันว่ามันเป็นยอดบ่นี่นี่มันเป็นใบแก่นี่บ่นี่ทีบเลย
อืมเอาถิ่มเลยแม่นบ่บ่แม่นผ่านซื่อๆกินบ่ได้ก็ต้องเด็ดถิ่ม
ต้องเสียดายแม่นนี่ แม่น เพราะว่าย่ามย่ามเขาเศร้าอยากกินยอดมันเขาจังจงไว้ให้มันเป็นงาต่อไป
อ๋อ
นี่ครับ
หมู่ หมู่ที่พอเก็บได้แม่นบ่พอตัดได้
แมน อืม
แต่ว่าตัวนี้มันแตกแม่นบ่นี่นี่
แมนจงจงไว้ก่อนเออนี่
อันนี้เอาไว้ก่อนแม่นบ่อ๋อ
ไปก่อนนะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
กลับไปต้นที่สองครับ กลับมาเริ่มเก็บต้นที่สองต่อไปครับต้นนี้อยากสูงครับทายบ่ค่อยถึงครับ
ยกสูง บ่กล้าตัดใจถ้าได้ถึงปีหน้าเราสิตัดน้ำต่ำลง
โอ้ กะมีแน่อยู่ครับแต่ว่า มันสูงครับ
ตัดยาก
ตัดยากครับ ทายจากข้างล่างขึ้นไปครับ
ถ้าตัวนี้ยอดใหญ่ได้นี่ห่าง
โอ้ต้นนี้ถ้าห้างยอดใหญ่แม่นบ่
แมน ถ้าบัดนายังสิยอดหลายมันจะค่อยแตกขึ้นเรื่อย
อันนี้ก็มีโฮมครับอยู่ใต้โฮมสะเดาครับ
สะเดานี่ ได้กินมดแดงหลายเที่ยได้ปีนี้
ประโยชน์ของสะเดาคือมดแดงแม่นบ่เบื้องต้น
แมน ยอดก็ได้กินยอดพร้อม
อืมมีประโยชน์คือกันแม่นบ่
แมน
บางคนว่าตัดถิ่มแม่นบ่
แมน
แต่ว่าความเป็นจริงก็มีประโยชน์
แมนคือคือ ฝรั่งนะพะยานแล้วว่าซื้อประเทศไทยซื้อที่ปลูกป่าแล้วว่าก็ไม่ทุกต้นมีประโยชน์หมดแล้วว่า คนไทยว่ามีประโยชน์ตัดถิ่มแล้วว่า แม่นความเล่าเนาะมันในอากาศ ใบก็ให้ปุ๋ยแล้วว่า เพราะตัวนี้ยอดใหญ่ปะ มันน้ำมันจะขึ้นเป็นสิบคนนี้นี่ นี่พวกนี้นี่ยอดใหญ่อยู่
ข้างบนโอ้ยอดใหญ่เยอะครับแต่ว่าซองบ่ค่อยถึงครับ
เดี๋ยวสิตัดไปให้เบิ่ง ตัดเลยจามเลยแต่มันยังเส้นเดียว ไม่มีใบติด ไม่มีใบติดติดต้นมันเถอะ นี่ครับ
โอ้ยอดหัวเป็นตาแซ่บครับครับ ก็สั่น ต้องไปแย่ไข่มดแดงอีกเด้นี่
มือนั่นตีมาแย่ไข่มดแดงก่อนมาก็มาเตียนผักหวานนี่แล้วนี่เกือบตายโอ้โห
มวนเลยแม่นบ่
มุนหมดเลย
ต้นนี้ก็แล้วแล้วครับไปอีกต้นที่สามครับ กลับมาต้นที่สามต่อไปครับ
ตัวนี้ต่ำตัดง่าย
ต้นนี้ต่ำครับต้นว่าใหญ่เท่าต้นสองต้นที่ผ่านมาครับ
นี่ครับถ้าถ้าเขากล้ากล้าตัดให้มันต่ำมันมันง่ายเก็บง่ายพร้อม บ่เสียเวลาบ่ นี่ บางคนก็มือเดียวก็ได้ นั่นเถอะ
อ๋อ
ข้างล่างก็มีดอกกระเจียวนี่กระเจียวก็เก็บไปสู่เสาอยู่นี่ บ่ได้
ดอกกระเจียวคือหลายแท้
ก็นำมาปลูกไว้ถ้าโดนแล้ว
อ๋อเอามาปลูกไว้แม่นบ่
หลายหลายสิบปีแล้วต้องพร้อมๆกันพุ่นละ
ไปให้ไปหน้าก็เอามาปลูกไว้บ่ต้องขึ้นเขาแม่นบ่
แมน แมน
อยากกินยามไหนก็มาเอาไปกินถ้าบ่กินก็ให้มันเป็นปุ๋ยไปแม่นบ่
แมน แมน
ถ้าพี่น้องอยากกะ มาเก็บได้แม่นบ่ช่วงที่มันหลายถ้าบ่หลายก็กินได้เจ้าของก่อน
แมน อันนี้ก็ ผักหวานเจ้าของก็กินหลายเที่ยแล้ววันนี้ก็สิเก็บไปฝากพี่น้อง
อ๋อ
ส่วนมากสิบ่ได้ขาย
ส่วนมากสิเป็นฝากพี่น้องแม่นบ่
แมน
ถ้าใครอยากกินผักหวานนี่ก็มาเป็นพี่น้องก็ได้กินเลยแม่นบ่ช่วงนี้โอ้
แมน
ก็สิผมก็สิเป็นพี่น้องคือกันครับมื้อนี้
แมน
เป็นแม่มันมื้อนี้ล่ะ
เออ ไปกินมื้อนี้เลยเป็นมื้อนี้
<laughs>
ตอนยุ่งไล่จากหลาย เพราะว่าเขาปลูกประมาณผสมผสานนะปลูกหลายอย่าง
อ๋อ
เบิ่งมีว่าหันนี่ต้นเบิ่งมีกับเอาหน่วยไปกินหน่วยหนึงแล้วหลายมีสิบห้าหน่วย นั่นเถอะนี่
อันนี้กะ ได้หลายแล้วครับ สิเบิดแล้วต้นที่สามต้นนี้บ่ใหญ่เบิ่งได้เท่าไหร่ครับสิเบิ่งสิพ่อแกงไป
แกงแกงแล้วนี่ แกงอยู่พุ่น
อ๋อได้แกงใหญ่แหละครับ
แมน
ก็สั้นกะพ่อละละสั้นถ้าบ่ขาย
นี่ครับวันนี้จะบอกวิธีรถมันผักหวานมันใหญ่แล้วมันบ่พี่เลี้ยงมันก็บ่ค่อยบ่ค่อยงามเด้มันดินมันมันสิแน่นทั้งทั้งนานบ่เขาสิขุดหลุมแบบนี้นี่ ลึกยี่สิบเซนกว้างยี่สิบเซนเอาเอาปูนใส่ ปูนใส่สองโปก็ได้ถ้วยนึงก็ได้มีปูนขี้งัวขี้เป็ดขี้ไก่ก็ได้ หน้าแรงมันสิบ่ดินบ่ซึมแม่นบ่เขาจะขุดสองหม่องนี่หลุมนึง นั่นต่อนี่นี่นี่
สองฟังแม่นบ่
สองฝั่งห่างจากต้นประมาณยี่สิบเซน
แต่ละฟังแม่นบ่อืม
แม่น ป่านนี้เขาก็สิหดน้ำมาทีละเทียหรือว่าถ้ามีเวลาก็สองเทียก็ได้
มันสิซุ่มโดนแม่นบ่ถ้าเฮาบ่ขุดมันสิแห้งแม่นบ่
แม่นเต็ม แม่นนี่
อ๋อ
น้ำเต็มหลุมปุ๊บมันสิซึมทางนี้ก็ซึมมาซึมมามันจะหอดเหงาพอดี
อ๋อ
นี่เป็นสูตรของพ่อคำเลียงเราบอกมาจำเขามา
อ๋อ
บ้านต่อ จะกินมาหดจังได๋ก็บ่เข้า
อ๋อ
พอบ้านเขามันมันแห้งแห้งกันบ่มันไม่มีพีเรียบก็สิแห้งไปเลย หากหากมันอยู่เลิกได้พี่ผักหวานหากมันอยู่ได้พี่
อ๋อนี่วิธี
พี่หากมันอยู่พี่ข้างใต้พี่
วิธีบ่ให้ผักหวานตายแล้งแม่นบ่
แมนจะออกยอดดี
ก็ ก็ซ่อนกลับไปเบิ่งหมู่น้อยๆมันเป็นจั่งใด
ครับกำลังปลูก
โอ้เดินตามไปเลยครับ
นี่ครับนี่หมูหมูผมมีพี่เลี้ยงครับนี่นี่ นี่ มันจะไม่ค่อยขึ้นตรงนี้
อ๋อ
นี่นี่พี่เลี้ยงท่านใหญ่
อ๋อนี่คือปลูกใหม่แม่นบ่นี่
แมน เดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกต้นที่มีต้นแค่มันมันสีมันสีดี นี่ครับต้นสีมีต้นแค่ปลูกใส่พร้อมกันนี่ครับนี่มันจะเป็นสีดีมันจะเริ่มงามแบบนี้
นี่เขาเอิ้นพี่เลี้ยงแม่นบ่นี่
แมนเพราะมัน
เอาล้อมไว้ล้อมเฮ็ดหยังนี่
กันไก่
โอ้อันนี้บ่เกี่ยวแม่นบ่นี่กันไก่
อืม บ่ เพราะว่า ถ้าเอาเพียงมาใส่แล้วไก่มันเชี่ยวออก นี่มันได้อายุประมาณแปดเดือนแล้วปลูก
โตะ อ๋อ
มันสีงามถือผลนี่มันสีงามมันตัว
หลุมก็เฮ็ดทุก
คืออันคือกันเลยคือกัน
ทุกต้น เอาล่ะนี่หญ้าหยังนี่
ยาแฝกเอาปลูกไว้ให้มัน ให้ดินมันน้ำมันซึมลงเลิกแล้วมันพักงูนี่สิมันดูดดูดกินจากหญ้าแฝกนะ
อ๋อว่า ว่ามันมันหกว่าตัดออกว่าแม่นตัวนี่
บ่ บัดนี้ก็สิตัดเอาเอาคุ้มนี่อ่ะเอาคุ้มดินในดินมันดีขึ้นนะมันให้มันเป็นปุ๋ย
อ๋อ นี่คือหญ้าแฝก
แมน
คนมาเขาสิว่าเอ๊ะบักนี่เป็นหยัง
นี่ เป็นบ้าเขาว่าเป็นบ้า
เป็นบ้าเอาเอาหญ้ามาปลูกความเป็นจริงให้มันเป็นดินมัน
แมน ให้ดินมันมันมันสิซึมลงเลิกแมนร่วนซุย
ล้วนซุย แล้วแล้วก็
ดูดน้ำลงไปเลยเลิก
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นค่าเหลียงปลูกไปเพื่อได้กิน
นี่ปลูกข่าแม่นบ่นี่
แมน
บัดนี้พี่เลี้ยงก็สิได้ ก็สิได้กินพร้อมแม่นบ่นี่อันแค่นี่
แมนไปกินดอกพร้อม นี่ดอกแค่
อ๋อ
นี่เป็นพยุงไหหลามแล้วนี่
พยุงไหหลำจักต้น
หกหกสิบต้น
หกสิบบ่อยู่นี่
แมน
โอ้
ถ้าพยุงไหหลามใหญ่นี่ก็ถือเป็นพี่เลี้ยงอีกให้ผักหวานอีก
แล้ว ปลูกจักปีละพยุงไหหลำเนี่ย
อันนี้ประมาณประมาณนั่นปีสิบเดือน
ละถามเนี่ยเรื่อง ปุ๋ยนี่ใส่ปุ๋ยหยัง
อันนี้ส่วนมากสิถ้าใส่คือใส่สูตรเสมอบ่ค่อยเน้นดอกสิใส่แตะขี้งัวส่วนมาก
อ๋อใส่
เพราะว่าเขาวานว่ามากัน
ใส่อินทรีย์แม่นบ่
แมน ผักหวานเด้
บ่ค่อย ผักหวานแม่นบ่อ๋อ
แมนเพิ่นมักขี้งัวขี้ไก่ขี้เป็ด
บ่ต้องเปลียงเงินไปหามาใส่ถ้ามีงัวก็ซั่นก็ซื้อราคาถูกบ่บ่ต้องใส่เคมี
บ่ บ่ แมน แมนนี่ก็ก็ตัดหญ้าหมดตัดบุนี่ลงคุ้มลง
อ๋อ ตัด หญ้าหยังเกาะหญ้าแฝก
หญ้าแฝกตัดลงมันติมันที ปีว่าหันนี่ไปไปหาซื้อเฟี้ยงมาใส่ปีหน้าคือบ่ต้องไปเสียเงินซื้อเฟี้ยงตัดหญ้าแฝกลงเลย
อ๋อ
ปานต้องมันติคุ้มไปเลยแห้งตัดแห้งดี
ละ อยู่นี่มีหยังแหน่ที่สิให้เบิ่งได้มาแล้ว
โอ้บักบักฮวงกำลังปลูก
บักฮุ่งหยัง
บัก บักฮวงอันยังก่อนที่ว่านวลน้ำเลื่อนล่ะ
อัน แขกนวลน้ำเนินอ๋อ
เออนี่กำลังที่เป็นดอก นี่บักเขียก็ปลูกไว้เพราะได้กินบักเขีย
อ๋อนี่
บักเขีย
ก็ง่ายๆผักสวนครัวมีทุกอย่าง
แมนบักม่วงก็กำลังเหือม นี่แหละครับบักมี่ที่ว่า สิบกว่าหน่วยนี่มาเบิ่งมันก็หอมแล้วนี่ไม่มีเบิ่งมันสุกแล้วพอดีสุกคาต้นเลย
ถ้าสุก หอมแล้วบ่บ่ทันสุกดีดอกเอาไปบ่มเอาไปบ่มซั่นให้ได้กินบักมี่
แมน แมน มันมีมีดลองเสียวนี่ตัดเบิ่งคันไปเอา ขายจะรู้ นั่นในวันโอ้ยพอดีเลยว่ะ
อ๋อ จักโลนี่ สามสี่ โลบ่หน่วยนี่
ได้อยู่อืม บันซินีน กสิลาไปก่อนนะครับสองเกลอ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดถึกใจทาง YouTube กับเพจด้วยนะครับ จังไหนกะคือเก่าแล้วครับปีใหม่นี่ปีใหม่ไทยกับทุกคนมีรวยๆ รักทุกคนครับบ๊ายบาย